หลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดว่าเมืองโบราณอู่ทองเคยเป็นเมืองท่าติดต่อค้าขายกับหลายชาติ การรวมกันของชุมชนนำมาซึ่งวิวัฒนาการความเจริญก้าวหน้าของสังคม อีกทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แต่จากการเก็บหลักฐานรวบรวมโดยกรมศิลปากรได้ความเป็นมาของเมืองโบราณอู่ทองว่าตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจระเข้ 3,000 ลักษณะเป็นรูปวงรีขนาด 1,850 คูณ 820 เมตร มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ทิศตะวันตกเป็นเทือกเขารางกระปิด เขาทำเทียม และเขาพระ ทิศตะวันออกเป็นที่ราบกักเก็บน้ำ นอกเมืองมีแนวคันดินเป็นถนนโบราณเรียกว่าถนนเท้าอู่ทอง และแนวคันดินรูปเกือกม้าเรียกว่าคอกช้างดิน คงจะเป็นพเนียดคล้องช้างโบราณหรือสระเก็บน้ำในศาสนาพราหมณ์ เมืองโบราณแห่งนี้มีร่องรอยการอยู่อาศัยของชุมชนตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์ตอนปลาย 2,500 ถึง 2,000 ปีมาแล้ว ได้พบเครื่องมือหินขัด ภาชนะดินเผา แวปั่นได้ดินเผา เป็นต้น ต่อมาได้พัฒนาตนเองไปสู่สังคมเมืองสมัยประวัติศาสตร์ ทำการติดต่อค้าขายกับต่างชาติในราวพุทธศตวรรษที่ 5 ถึง 9 เช่น เวียดนาม จีน อินเดีย ตะวันออกกลาง และยุโรป มีบทบาทเป็นศูนย์กลางการค้าและเมืองท่า ร่วมสมัยกับเมืองออกแก้วของอาณาจักรฟูนัน ได้มีการพบลูกปัดแก้ว เหรียญกระสาบ สมัยจักรพรรดิวิกโตรินุสเป็นต้น ได้รับรูปแบบทางศาสนา ศิลปะ แบบอมรวดี จากอินเดีย ได้พบประติมากรรมดินเผารูปพระสงฆ์3องค์อุ้มบาท และพระพุทธรูปปั้นนาคปลก ศิลปะแบบอมรวดีเป็นต้น หลักฐานที่ได้รับการเก็บรวบรวมพร้อมจัดแสดงให้ผู้คนที่สนใจสืบค้นทางประวัติศาสตร์ได้เห็นชัดว่าอารยธรรมอันเก่าแก่ของเมืองโบราณอู่ทอง ได้มีวิวัฒนาการแห่งความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน วิถีชีวิตของผู้คนที่สืบค้นได้โดยผ่านการเล่าเรื่องราวจากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ตลอดจนวัฒนธรรมความงดงามแห่งสายทานธรรมที่บุคคลในอดีตได้ยึดถือปฏิบัติกันมา ดังปรากฏจากวัตถุสิ่งปลูกสร้าง ที่ได้ทิ้งร่องรอยตลอดแนวห้าขุนเขา สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธาได้มีจิตมุ่งมั่นเพื่อเดินทางตามรอยบุญสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว บนเส้นทางไหว้พระออมบุญห้าขุนเขาหนึ่งศาลเจ้าพ่อพระยาจักร เริ่มต้นเส้นทางไหว้พระออมบุญห้าขุนเขาเริ่มจากทางทิศใต้ สวงสวรรค์ปฐมปัตตภี ในพระธรรมคำสอนของพุทธองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า วัดเขาถ้ำเสือ แดนดินถิ่นธรรมะ ศีล สมาธิ ปัญญา จิต กายใจให้เป็นปัจจุบัน มหามงคลในพระธรรมคำสอนพุทธองค์ วัดเขาถ้ำเสือ ขุนเขา พุทธสถานสถิตประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณ ตัวแทนแห่งพุทธองค์ แกะสลักลอยนูนเด่นเป็นสง่า ผ่านลมผ่านฝน เนิ่นนานนับพันปี รอคอยพุทธศาสนิกชนผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ได้ไปสัมผัสอำนวยอวยชัยขอพรพึ่งพระบารมี สถิตสถาพร ณจุดชมวิว ชั้นสวงสวรรค์แห่งขุนเขา มีสวนป่าจันขาว ป่าสุพรรณิกาเหลืองอาราม ส่งกลิ่นหอมอบอวลทั่วขุนเขา มีสวนป่าหินธรรมชาติสลับซับซ้อนล้วนงามตา ถือเป็นเครื่องพุทธบูชาแด่พุทธองค์ ที่สถิตสถาพร ณสวงสวรรค์ชั้นแห่งขุนเขานี้ตลอดกาล พระพุทธคุณแห่งพุทธสถานแห่งนี้ เป็นแดนดินถิ่นกำเนิดกลุ่มพระเครื่องถ้ำเสือที่เก่าแก่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ในตำนานพระฤาษีสุวรรณภูมิเป็นผู้สร้าง ขยับขึ้นมาอีกเพียงเล็กน้อย บนเส้นทางบุญไหว้พระออมบุญห้าขุนเขา วัดเขาธรรมเทียม แดนดินถิ่นธรรมะ เทียมสวรรค์ปุษยคีรี ขุนเขาดอกไม้ สวงสวรรค์แดนมหามงคลในพระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ ของพุทธสถานวัดเขาธรรมเทียม ขุนเขาแห่งนี้ ที่พุทธศาสนิกชนชาวบ้านย่านนี้เรียกขานกันว่า เขาเทียมสวรรค์ หากเทียบกับสมัยพุทธกาลก็เฉกเช่นเดียวกับปุษยคีรีสังฆารามในสมัยพุทธกาล ขุนเขาแห่งนี้ มีเพิงผาหน้าถ้ำ เป็นที่พำนักของอัครสาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เส้นทางรอยบุญของพระโสนเถระ และพระอุตรเถระ ขณะที่เผยแผ่พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ของพุทธองค์ ร่องรอยบุญมหากุศลของพุทธสถานแห่งนี้ มีพระอุโบสถมหาอุด ใบเสมาหินเก่าแก่โบราณ เล่าขานตำนานปฐมอุโบสถในสยามประเทศ มีสวนป่าลีลาวดีนานาพันธุ์ สุพรรณิกาเหลืองอาราม เป็นเครื่องพุทธบูชาอยู่คู่พุทธสถานแห่งนี้ กลิ่นอายของพระธรรมคำสอนของพุทธองค์ ยังคงตรึงตาตรึงใจ ให้พุทธศาสนิกชนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้อาศัยพึ่งบารมีเป็นร่มโพร่มไทรใบบุญตราบเท่าทุกวันนี้ อานุภาพแห่งพุทธคุณ ธรรมชาติก่อให้เกิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผุดบนยอดเขาแห่งนี้ ใกล้ๆกับเพิงผาหน้าถ้ำ ที่พำนักของพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม บ่อนาทีแห่งนี้ไม่เคยเหือดแห้ง แต่ยังคงเต็มเปี่ยมด้วยน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เฉกเช่นเดียวกับพุทธเมตตาของพุทธองค์ ที่มีต่อสรรพสิ่งในพิภพนี้ โบราณสถานโบราณวัตถุ วัดเขาธรรมเทียม เดินทางเรื่อยมาตามเส้นทางรอยบุญไหว้พระออมบุญห้าขุนเขา วัดพระศรีสันเพชยาราม แดนดินถิ่นธรรมะ เมืองอู่ทองศรีทวารวดีสวงสวรรค์แห่งพระธรรมคำสอนของพุทธองค์ณขุนเขาวัดเขาพระศรีสันเพชยาราม แดนดินถิ่นพุทธคุณบารมีแห่งหลวงพ่อสัง เผยแผ่บารมีธรรมณเพิงผาหน้าถ้ำบนยอดเขามานานนับพันปี ด้วยรัศมีแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ ได้คุ้มครองปกปักรักษาพุทธศาสนิกชนทั่วล่า ได้น้อมนำจิตขอพึ่งพระบารมีสวงสวรรค์แห่งขุนเขานี้ มีสมมุติแทนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยรอยพระบาทจำลองครอบด้วยมณฑปช่างวิจิตรงดงามราวกับหมู่ทวยเทพเทวดานางฟ้าบรรจงสร้างสรรค์เพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแห่งธรรมะ แดนดินชั้นสวงสวรรค์แห่งนี้ มีสระปทุมสีแดงเบ่งบาน หอมอบอวลด้วยดอกลีลาวดี มีองค์พระเจดีย์โบราณสถานสมัยทวารวดีเป็นพุทธสถานเป็นเครื่องพุทธบูชา เป็นมหามงคลยิ่งใหญ่ไพศาลสำหรับพุทธศาสนิกชน ได้มาเจริญศรัทธากราบไหว้ ขอพรแดนดินถิ่นธรรมะอันบริสุทธิ์แห่งนี้ สู่เส้นทางบุญผู้เปี่ยมล้นด้วยศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ไหว้พระออมบุญห้าขุนเขา วัดเขากำแพง แดนดินถิ่นธรรมะ พระสุเมรุปล่องภูเขาไฟที่เผาไหม้ดับกิเลสด้วยแสงแห่งธรรม สวงสวรรค์แห่งพระธรรมคำสอนของพุทธองค์ณขุนเขาวัดเขากำแพง แดนดินถิ่นยอดพระสุเมรุปล่องภูเขาไฟ ที่เผาไหม้กิเลส ดับทุกข์ในสวงด้วยปริศนาธรรมคำสอนของพุทธองค์ บรรจงสร้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยหินหยกล้ำค่างามตา ด้วยแสงความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธบารมี ให้พุทธศาสนิกชนได้ขอพึ่งพรพระบารมีแห่งธรรม ทัศนาทิวทัศน์สัมผัสกลิ่นไออารยธรรมล้ำยุค ก่อกำเนิดแผ่นดินด้วยโลกธรรมะ แดนสวรรค์ชั้นนี้มีสระน้ำพุทธมนต์สวนป่านานาพันธุ์ ไม้โบราณประจำถิ่นฐานเบ่งบานชูช่อออกดอกส่งกลิ่นอบอวล เป็นเครื่องพุทธบูชาอยู่ประจำขุนเขาแห่งนี้ พุทธศาสนิกชนใดผู้ใฝ่ธรรมชี้นำดวงชะตาด้วยแสงแห่งธรรมะ หากมีบุญบารมีที่ดีพอต่อกัน ก็จะพบพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันงดงามทำนายทายทักด้วยหลักธรรมช่วยดับทุกข์ในจิตใจให้หลุดพ้นเหตุแห่งทุกข์ บนเส้นทางรอยบุญที่พุทธศาสนิกชนมุ่งมั่นตั้งใจ สืบเสาะแสวงหา ในพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า วัดเขาดีสลักดินแดนถิ่นธรรมะ เบญจอารามห้าขุนเขาทวารวดี สวงสวรรค์แห่งพระธรรมคำสอนของพุทธองค์ณขุนเขาวัดดีสลัก แดนดินถิ่นพระพุทธบาทจำลองนูนล้ำค่าทางจิตใจ สัมผัสปริศนาธรรมอันยิ่งใหญ่ ขอพรพระบารมี พระบรมสารีริกธาตุกรุพระถ้ำเสือ นมัสการองค์พระมหาเจดีย์ทวารวดีศรีอู่ทอง สถิตสถาพรอยู่บนยอดเขาบารมีแห่งพระธรรมอายุนับพันปี สัมผัสแดนดินถิ่นกำเนิดพุทธศาสนา ขอพรพึ่งบารมีแห่งทานบูชาด้วยสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชมทิวทัศน์งามตามองเห็นทั่วล่าดังปริศนาแห่งแสงธรรมของพุทธองค์ คุ้มครองผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนพุทธองค์ ชั้นสวงสวรรค์แห่งขุนเขานี้ มีสระปทุมสีแดง สวนหินเพิงผาหน้าถ้ำ พันไม้นานาพันธุ์ มีมณฑปที่หมู่เหล่าทวยเทพเทวดานางฟ้าบรรจงสร้างเสริมเติมแต่งด้วยแรงศรัทธาวิจิตรงดงามตา รวมกับสวงสวรรค์เพื่อเป็นเครื่องพุทธบูชา พุทธศาสนิกชนที่มีบุญบารมีได้มาเยี่ยมยนก็สุขล้นด้วยเสน่ห์แห่งธรรม เก็บความทรงจำไปช่วยกันเผยแผ่พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ของพุทธองค์ ให้เป็นทานบารมีในการเดินทางมากราบไหว้พระออมบุญห้าขุนเขาทวารวดีเมืองศรีอู่ทองให้เจริญยิ่งสืบไปตราบนานเท่านาน สืบทอดต่อเนื่องกับเส้นทางแห่งสิริมงคล ไหว้พระออมบุญห้าขุนเขา และหนึ่งศาลเจ้าพ่อพระยาจักร ศาลเจ้าพ่อพระยาจักร เทวรูปศักดิ์สิทธิ์โบราณที่ลอยน้ำได้ โดยชาวอู่ทองในสมัยก่อน ได้ค้นพบองค์เทวรูปเจ้าพ่อพระยาจักรณบริเวณริมน้ำจระเข้3,000และได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนแท่นบูชา พร้อมทั้งก่อสร้างอาคารเจ้าพ่อ ประมาณปีพุทธศักราช 2400 เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ ชาวตลาดอู่ทอง ยังคงจดจำไม่รู้ลืมกับเหตุการณ์ที่หลายๆคนประสบอัคคีภัย ไฟไหม้อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นร้อยห้อง เหตุเกิดประมาณ 2:00 นกลางดึกคืนวันที่ 29 สิงหาคม 2510 ร้านค้ารอบๆศาลเจ้าพ่อพระยาจักรถูกเปลวไฟเผาไหม้ แต่น่าแปลกใจ ที่ศาลเจ้าพ่อพระยาจักรไม่ได้รับอันตรายจากเปลวไฟแม้แต่น้อย เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ขณะปัจจุบันนี้ ได้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาแวะเวียนเดินทางมากราบไหว้บูชาเจ้าพ่อพระยาจักรอย่างไม่ขาดสาย บนเส้นทางตามรอยแห่งธรรมะของห้าขุนเขาหนึ่งศาลเจ้าพ่อพระยาจักร ความงดงามทางประวัติศาสตร์ คุณค่าทางจิตใจ และมงคลบารมีเสริมส่ง ให้ผู้มาเยือนประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญบารมีแห่งขุนเขาอันบริสุทธิ์ แดนดินสายทานเผยแผ่ธรรมะสู่สยามประเทศ จะส่งผลให้ท่านที่มาเยือนพบแต่สิ่งดีตลอดไป